สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะป้านุ่นมาที่ร้านนี้ค่ะ ขนมชั้นบางเตยแปดริ้วที่ตลาดมีนบุรีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหนึ่งรบกวนถามคุณหนึ่งนะคะ ว่าขายที่ตลาดนี้ตอนไหนบ้างคะ
ค่ะ ขายทุกวันค่ะพี่ตอนเย็นทุกวันแล้วก็เสาร์อาทิตย์ตอนเช้าจะขายอยู่ที่สวนจตุจักรค่ะ อันนั้นลูกชายจะขายค่ะ
ขายผ่านแอปไหมคะ
อะไรผ่านหมดเลย
อ๋อทุกแอปเลยเหรอคะ
ค่ะใช่ค่ะ แล้วก็จะมีคนมารับ แล้วก็พวก แพนด้าอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะมารับไปอะไรเงี้ยค่ะ ลูกค้าก็จะเยอะนะคะ พี่ อันนี้จะเป็นขนมชั้นบางเตยแปดริ้วต้นตำรับเลยนะคะขนมชั้นรถไฟค่ะ
รสชาติจะ
อร่อยหวานน้อยค่ะพี่หวานน้อยแล้วก็ขนมถ้วยเราอ่ะพี่กะทิจะไม่ผสมแป้งเลยนะคะ อร่อยจริงค่ะ
เป็นสูตรของคุณเองเหรอคะ
เป็นของยายค่ะ
อ๋อ
ใช่ อันนี้ยายกันจะเป็นคนทำต้นตำรับเป็นของยายบุญล้อม แต่ยายบุญล้อมน่ะเสียไปแล้ว แต่คนเขาจะรู้จักกันในนามของขนมชั้นรถไฟ เมื่อก่อนไปแปดริ้วอ่ะพี่ขึ้นรถไฟอ่ะ
อ๋อ
ก็จะมียายทิพย์เป็นคนหิ้วขายทุกวันนี้ยายทิพย์ก็ยังขายอยู่
ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่
ขอบคุณค่ะที่ติดตามคลิปวิดีโอของป้านุ่นช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ป้านุ่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ